สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงในกลุ่มหนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีพฤษภกันนะคะ ราศีที่มีความใจดีอยู่บนพื้นฐานดวงชะตาอยู่ในส่วนลึกของจิตใจของผู้ชายและผู้หญิงค่ะ แล้วดวงดวงของเรานั้นจะมีความสุขไหมโลกจะเป็นสีชมพูหรือเปล่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้หมอวาสเลือกใช้ไพ่ด้วยกันสองชุดนะคะ ชุดแรกเป็นชุดของการ เขาเรียกว่าปลอบประโลมในเรื่องของความรัก และชุดนี้จะเป็นชุดของการทายดวงชะตานะคะ ดวงชะตาวันนี้เราจะทายด้วยไพ่จากราศีมีทั้งหมด สิบสอง ราศีบนหน้าไพ่นะคะ จะให้ความแม่นยำค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียว และไพ่ชุดนี้จะบ่งบอกว่าใครกำลังจะเข้ามาหาคุณลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายกันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต้องเปิดใจกว้างๆค่ะ ใครที่รู้สึกว่ามันต้องใช่ มันต้องเกิดนั้นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ คลิปนี้มันเป็นคลิปที่เป็น general reading คือการอ่านดวงแบบภาพรวมไม่ได้เอาดวงใครหรือดวงคุณที่กำลังดูคลิปนี้มาตั้งนะคะ หมอว่าไม่ได้ดูดวงใครเป็นส่วนตัว เป็นการดูดวงแบบภาพรวม มีโอกาสเกิดและไม่เกิดได้ทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาพรวม ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวต้องมีเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดเวลาตกฟาก มีเขาเรียกราศีธาตุด้วยนะคะ ประกอบกันก็จะเป็นตัวคุณมากขึ้นนะ ส่วนใครที่ชอบดูในเรื่องของอ่าราศีนะคะที่เป็นชาวราศีพฤษภอยากดูเรื่องดวงทั่วๆไปทำเสร็จแล้วนะคะ ประจำเดือนกุมภาหรือใครชอบดูลัคนานะคะลัคนาพฤษภรู้เวลาเกิดก็ไปดูนะคะทำเสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ มาพอจบคลิปของหนุ่มโสดสาวโสดเราจะไปต่อที่คลิปความรักชายรักชายนะคะ ใช้ไพ่เกทาโร่ชี้นำทางในความรู้สึกนะคะ อย่าลืมแนะนำเพื่อนที่บอกต่อนะคะ ให้ทุกคนมาดูคลิปหมอวาดด้วยในกลุ่มของชายรักชายค่ะ มาเรามาดูกันค่ะวันนี้นะคะ ดวงชะตาของคนอุ๊ยตายแล้วบอกตรงๆนะ เหมือนอยากจะยิ้มให้กับคุณ ตีเคราะห์ตีกอง โอ้โห เพราะว่าไพ่ทับดวงของคุณเป็นไพ่แห่งความพบรักนะคะ เป็นไพ่แห่งพรหมลิขิตเนาะ แต่เราดูหน่อยเพราะว่าภาพแวดล้อมเนี่ยมันดูแปลกๆอยู่นะ เอาละสิ เอาละสิ มันมีถล่มทลายในใจด้วยนะคะ บอกไว้ก่อนนะ ใครไม่ คลิปนี้นะคะ หมอวาสปกติแล้วการดูดวงความรักจะพูดแบบภาพรวม แต่แปลกตรงที่ไพ่ที่ขึ้นมาตรงหน้าไพ่หมอวาสนะคะ จะเป็นลักษณะกึ่งแบบ ภพชาติหน่อยๆแล้วนะคะ ออกแนวแบบภพชาติหน่อยๆนะคะ ชาวราศีพฤษภดวงความรักหนุ่มโสดสาวโสดประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ดวงของคุณมีโอกาสพบพบเจอความรักแบบพรหมลิขิตแบบเขาขีดเส้นมาให้ แบบเขาผูกมาให้ เพราะว่าด้วยกรรมลิขิตนะคะ กรรมลิขิตในที่นี้หมายความว่ายังไง มันมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งมันเป็นคนคนนั้นสามารถให้ทั้งความสุข ให้ให้ทั้งความทุกข์ให้กับคุณได้เลย เพราะมันเป็นกฎแห่งการ อ่า เขาเรียกว่ากฎแห่งการผูกสัมพันธ์มานะคะ มีโอกาสพบเจอใครสักคนนะคะ จริงๆแล้วมันจะไม่ใช่แค่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ มันจะลากยาวไป ไปประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะคะนะคือที่จริง มันจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนนับจากนี้เป็นต้นไป คุณมีเกณฑ์พบรัก จากภพชาติเป็นตัวพรหมลิขิตนะคะ นี่คือไพ่ Judgment เจ้ากรรมนายเวร ไพ่ของการผูกชะตา ไพ่ของการพรหมลิขิต เพราะฉะนั้นมันลิงก์กันแบบนี้มันมีทั้งดีแล้วก็ตกในตำแหน่งเนี้ย ดังนั้นคนคนนี้จะเป็นคนคนหนึ่งที่เคยเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วชาติที่แล้วก็ได้ ภพที่แล้วก็ได้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่เชื่อไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าคนเราเกิดมาไม่รู้หรอก เราจำกันไม่ได้ แต่ว่าทำไม ทำไมเราจะต้องมาคบกับผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ทำไมเราจะต้องมารักกัน แล้วทำไมเราต้องเลิกกัน แล้วต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่ หรือทำไมเราต้องมีแฟนหลายๆคน เดี๋ยวเลิกคนนั้นพบคนนี้ หรือว่าชีวิตเราไม่มีใครเลย อันนี้แหละค่ะ แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันมีไพ่ Devil คุณเห็นไหม มันมีทั้ง Devil มันมีทั้งพรหมลิขิต มันมีทั้งภพชาติ แล้วก็มันมี Tower ขึ้นมาประกบในจิตใต้สำนึก ดังนั้นดวงชะตาของคนที่เป็นราศีพฤษภในกลุ่มหนุ่มโสดสาวโสด มีโอกาสพบความรักเป็นความรักแบบไม่คาดฝัน เป็นความรักแบบคาดไม่ถึง หรือจะเป็นใครสักคนที่เคยอยู่ในฝันของคุณมาแล้วก็ได้นะคะ และเป็นคนคนหนึ่งที่เคยมีอดีตพบกับคุณมาก่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะทำให้คุณลุ่มหลง จะทำให้คุณรัก และข้ามถ้าผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นที่เข้ามาในดวงชะตาของคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว คุณมีโอกาสทำผิดศีลธรรมได้ด้วยด้วยความครอบงำของพวกซาตานต่างๆ ด้วยความผิดศีลธรรมต่างๆ การหักห้ามใจไม่อยู่ การลุ่มหลงแบบพิศวาสเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าคุณไปไปเที่ยวสถานที่ที่มันมีแอลกอฮอล์ คุณก็จะเจอแบบฉับพลันทันที เป็น one night stand เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ เอ่อ เป็น one night คือแบบว่ารักอ่ะแล้วก็เลิกกันก็ได้ มันก็ฝากความรู้สึกกังวลใจให้กับคุณไว้ก็ได้นะคะ เพราะไพ่มันล้อมกรอบ คุณจะเจอแบบไม่คาดฝัน จะเจอแบบไม่ทันตั้งตัว อาจจะเจอด้วยเหตุการณ์ที่มันแบบว่า เอ่อ ทำงานผิดพลาดต่อ ทะเลาะกันไป ทะเลาะกันมา ดิวกันไป ดิวกันมา อาจจะพบเจอในลักษณะแบบการไม่ถูกชะตากัน และสุดท้ายก็พัฒนา เนี่ยมันจะต้องมีวิบากกรรม มันจะต้องมีความทุกข์ มันจะต้องมีทั้งความสุขเข้ามาในการพบเจอครั้งนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์พบเจอนะคะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นผูกสัมพันธ์กันมา แต่เป็นความรู้สึกที่พอเราเจอเขาแล้วเราจะหักห้ามใจไม่อยู่ เป็นความรักที่ตัดไม่ขาด มันมีสองนัยยะ สามนัยยะนะคะ เพราะว่าแต่ละดวงชะตามันขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนานำส่ง แบบที่หนึ่ง บางดวงชะตาบางเกณฑ์วาสนาของชาวราศีพฤษภ มีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์แบบ ฉับพลันทันที แบบ ลุ่มหลงเร่าร้อน ผิดคู่ผิดฝาในเวลาอันอันเร็วและจบในเวลาอันสั้น อันนี้คือเคสที่หนึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าโชคชะตาของคุณจะบรรจบในข้อที่หนึ่งหรือเปล่า ข้อที่สอง ชาวราศีพฤษภในบางดวงชะตาบางเกณฑ์บางวาสนามีเกณฑ์พบรักจากอดีตชาติ มีการขีดเส้นใต้มาที่ต้องมาชดใช้ในเรื่องของกรรมสัมพันธ์บุญสัมพันธ์ ก็มีโอกาสพบเจอกันด้วยบุญกรรมสัมพันธ์ขีดเส้นให้เจอกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ แล้วแต่บุญภาวาสนาของใครจะได้เจอแบบที่สอง และแบบที่สาม ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์พบเจอความรัก ในแบบที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว อาจจะเป็นอดีตคนรักของเราที่เลิกกับเราไปแล้ว แล้วมีแฟนอยู่ แต่เรายังองคงคิดถึงเขา และมีการนัดเจอกัน แล้วก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบห้ามใจไม่อยู่ อันเนี้ย หรือเป็นคนที่เราแอบชอบเขา แล้วเขาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว อาจจะเป็นเจ้านายในที่ทำงานเนาะ หรืออาจจะเป็นรุ่นพี่แล้วไปเจอกัน แล้วก่อให้เกิดความรู้สึกว่าเราชอบเขาแล้วมันเกิดการผิดศีลธรรมเกิดขึ้น อันเนี้ยก็มีโอกาสเกิดขึ้น คือเราไปมีอะไรกับคนที่มีเจ้าของนั่นเอง หรือรักคนที่มีเจ้าของแล้วนั่นเอง โดยห้ามใจตัวเองไม่อยู่ สามข้อนี้นะคะ ทำไมหมอว่าถึงมองว่ามันเป็น เอ่อ มันเป็นเหมือนความสุข แล้วก็เป็นความทุกข์ปะปน เพราะมันมีไพ่ของความรักมันเต็มเปี่ยม มันล้นแก้ว มันล้นใจ แต่มันมาตีคู่มันไพ่ด้วยเดวิล กิเลสตัณหาราคะ บังหูบังตา ประกบด้วยไพ่เจ็ดดาบ ความไม่ซื่อสัตย์ ความเมื่อความไม่ซื่อสัตย์มันเกิดขึ้น มัน มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันย่อมเจอคู่ที่มันผิดที่ผิดเวลานะคะ แล้วก็ถ้วยห้าคือความรักที่ความรู้สึกที่ตัดไม่ขาด มันลิงก์กับภพชาติ มันลิงก์กับ Tower มันไม่ได้มี เพราะฉะนั้นมันต้องสร้างความรู้สึกกระวนกระวายใจ สร้างความทุกข์ใจ สร้างความเร่าร้อน สร้างความโหยหา ถามว่าโดนของได้ไหม ได้หมดเลยนะคะ ภาพนี้ เพราะฉะนั้นดวงของคุณนั้น จึงมีโอกาสพบเจอความรักค่ะ คุณสุภาพบุรุษที่ดูคลิปนี้อยู่ คุณก็มีโอกาสพบเจอความรักจากผู้ชายที่ดูอบอุ่น ไม่ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใน ในเกณฑ์ที่ perfect รวยล้นฟ้า แต่เป็นผู้ชายที่มีอายุสูงกว่า มีความอบอุ่น มีความเอาใจใส่ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกดี แล้วรู้สึกเขาใจดีไปหมดเลย เขาเข้าใจเราไปหมดเลย เป็นพ่อพระ คุณจะเจอลักษณะแบบนี้หนึ่ง สุภาพบุรุษอาจจะเจอ เอ่อ เอาอย่างนี้แล้วกัน ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีจะมีเจออก จะมีเจอคนที่มีลักษณะสองบุคลิกแบบนี้ สองลักษณะนะคะ อาจจะรวมกันในคนเดียวหรือแยกออกมาเป็นสองคนหรือสามคนก็ได้ แต่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ กลุ่มแรกจะเป็นคนที่มีอายุ มีความเป็นผู้นำสูง มีความใจดี มีความอบอุ่น เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นเหมือนพ่อพระ เราจะรู้สึกหวั่นไหวและรักเขามาก อีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นคนที่เก่งในสายงาน เข้ามาดูแลเราในเรื่องของการแนะนำในเรื่องของระบบการทำงาน เกิดความใกล้ชิดเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เราทึ่งในความสามารถของเขา เราแอบปลื้มในความสามารถของเขา แต่ทั้งคู่เนี่ยจะอายุประมาณ สามสิบ ขึ้นไปทั้งหมด สามสิบ เอ่อ สามสิบ ขึ้นไปหมดเลย จนไปถึงมากมายก่ายกองเลย นี่แหละค่ะคือ ประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกหลงรักเขาได้ง่ายๆนะคะ สาม บอกว่าสามว่า สามสิบ มันก็ยังน้อยไปเพราะเป็นคิง น่าจะประมาณ สาม สามสิบแปด สามสิบห้า ขึ้นไปก็แล้วกัน สามสิบห้า ขึ้นไป เราจะรู้สึกหลงไหล รู้สึกหลงรักอย่าง อย่างเก็บมาฝัน เก็บมามินิในฝันในนิมิตเลยก็ได้ แต่มันมืดแปดด้าน มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นพรหมลิขิตมาเจอเพื่อให้เราสะสางและอย่าถลำลึกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรม แต่ถ้าครั้งนี้ เขากลับมาเพื่อให้เราแก้ไขในโชคชะตา แล้วถ้า มันไม่ได้ผิดศีลธรรม แล้วเข้ามาในชีวิตเรา เรามีสิทธิ์ที่จะรักเขาได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าเราต้องดูให้ดีว่าเขา มีพันธะผูกพันหรือเปล่า เพราะว่าไพ่รอบตัวเนี่ยมันไม่ได้สนับสนุนผลักดันเรื่องของความรัก มันเป็นเรื่องของโชคชะตา กรรมสัมพันธ์ที่ทำให้เราต้องเจอกัน เคยมีไหมคะที่คุณรักใครสักคนแล้วพอเลิกกันคุณบอกเราสองคนไม่น่าเจอกันเลย เรามาเจอกันในเวลาที่ไม่เหมาะสมเลย เราเจอกันในเวลาที่ช้าเกินไป เราเจอกันในเวลาที่เราต่างคนมีของมีคู่ซึ่งกันและกันหมดแล้ว นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ เหมือนฟ้าแกล้งส่งมาให้เราโหยหาและพิศวาสซึ่งกันและกัน คลิปนี้เป็นคลิปของความเชื่อ เป็นโลกของการพยากรณ์ เป็นพลังของไพ่ คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ แต่หมอว่าเชื่อว่าบางวาสนาของชาวรักชาวราศีพฤษภจะเป็นดั่งคำพูดเหล่านี้ วิธีการเสริมดวงความรักที่ดีในกลุ่มของหนุ่มโสดสาวโสดที่ยังคง โสดสถิตอยู่แบบนี้ คุณต้องไปขอพรความรักใน อาจจะเป็นแนวกึ่งจิตวิญญาณด้านที่ ไม่ใช่เทพเทวา อาจจะเป็นการขอความรักจาก จิตวิญญาณคนตายไตโหงอะไรแบบนี้นะคะ พวกเจ้าแม่ตะเคียนขอความรักนะคะ หรือ เอ่อขอความรักจากบรรพบุรุษนะคะ หรือว่าขอให้เขาแบบว่าเข้าใจลูกอะไรอย่างเงี้ย มันต้องคือแนวจิตวิญญาณนิดนึง เอ่อ กุมารก็ได้นะคะ หรือว่าแนวเทพทันใจก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ไม่แนะนำนะคะ ถ้าผิดศีลธรรมอย่าขอนะคะ มันจะกลายเป็นกรรมที่ตกอยู่ที่คุณนะ อันนี้คือภาพที่จะต้องชี้แจงกันนะคะ ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ ค่อนข้างแรงอยู่ เอาเป็นว่าคุณจะหักห้ามใจไม่ได้ ถ้าคุณรักคนมีเจ้าของนะคะ ต่อให้ต่อให้มีคนแนะนำในทิศทางที่ดีคุณก็จะไม่ฟัง เขาเรียกหน้ามืดตามัวนะ แต่มีคนเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะอ่ะ เรามาดูไพ่ที่เขาจะตอบรับเสริมในดวงชะตาของคุณว่าเขาจะบอกคุณยังไง เขาจะให้คุณทำตัวยังไง ในเดือนกุมภานะไอ้ในเดือนกุมภานี้ของชาวราศีพฤษภใบที่หนึ่งค่ะ ท้าทาย มันเป็นเดือนแห่งการท้าทายดวงชะตาของคุณที่คุณจะไปในทิศทางบวกหรือลบของดวงชะตาชีวิตพอดี เพราะฉะนั้นความรักอยู่บนเส้นทางของความท้าทายในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ใบที่สองค่ะ สมบูรณ์นะคะ คุณจะไปคุณเส้นทางของคุณปรารถนาความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่ความว่าสมบูรณ์แบบมันอาจจะมาถูกขีดเส้นมาแล้วก็ได้ คุณกับเขาอาจจะมีภพสัมพันธ์ที่ผูกกันมาแล้วก็ได้ มันทำให้คุณหักห้ามใจไม่อยู่ คุณเป็นความรักที่เต็มเปี่ยมจนยากที่จะหักห้ามใจนะคะรักในสิ่งที่ทำนะคะ จงเป็นตัวตนของคุณให้มากที่สุดนะคะ จงเป็นตัวตนของคุณให้มากที่สุด มันมีอะไรท้าทายคุณมากๆในเรื่องของความรักในเดือนนี้ ความสมบูรณ์แบบมันอาจจะมา ในใจคุณก็ได้ แต่ คุณต้องระวัง ถ้าผิดศีลอย่าก้าวข้าม มันจะเป็นวิบากกรรม แต่ถ้าไม่ผิดศีลคุณก็จะได้เจอเนื้อคู่ที่มีโอกาสที่จะไปต่อด้วยกันในอนาคตอย่างยาวๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับดวงของชาวราศีพฤษภ เป็นความเชื่อ แต่เป็นความเชื่อที่หมอวาดบอกได้เลยว่ามีโอกาสเกิดขึ้นกับบางดวงชะตาที่ ฟ้า กำหนดไว้จริงๆค่ะสำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อนนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีหวังว่าจะติดตามคลิปหมอวาดหมอวาดจะมีคลิปแบบนี้หลากหลายแบบนี้รวมถึงเป็นความรักชายรักชายหญิงรักหญิงในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับการดูดวงวันนี้หมอวาดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ